สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เหมียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเต๋า Ford Ranger นะคะ ตัว สองจุดสอง นะคะตัวนี้จะเป็นปี
อ่า
สองพันสิบห้า เกียร์
ค่ะ
manual เนอะอ่า ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห พี่เหมียวคะ
จ้ะ
นี่คือโฉมใหม่นะคะ พี่เหมียว
เลิศค่ะ
นี่คือโฉมใหม่แล้วก็เป็นโฉมล่าสุดนะคะ พี่เหมียว
อ่า
ขาวสวยสดใสนะคะ ขาวโบ๊ะเลยนะคะ
ค่ะ
Ford Ranger ปี สองพัน
สิบห้า ตัว Wildtrak นะคะ
อ่า ค่ะ รุ่นนี้เป็น
อ่า
WildTrak Hi-Racer นะคะ ปีสองพันสิบห้า
ค่ะ
เกียร์ธรรมดานะคะใครสายสายซิ่ง
ค่ะ
สายเกียร์ธรรมดานี่เลยคันนี้เลยนะคะ เกียร์ธรรมดาราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เท่านั้นเอง
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนนะคะ
ค่ะ หรือ
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน แล้วก็
ค่ะ
ดอกเบี้ยปกติอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้านะคะ
จุดเจ็ดเก้า นะคะ เริ่มต้นถ้าไม่เอาเรทดอกเบี้ย
ผ่อน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็เลือกดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ได้นะคะ
อ่า นะคะ จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยนะคะ
ค่ะใช
อันนี้ฟ่รีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ
อือหือ
แปดพัน กว่าบาทนะคะประมาณ
ใช่แล้ว
แปดพันปลายๆ เจ็ดสิบสอง เดือน
ค่ะ
เนาะ บอกเลยว่าสภาพนี่เทียบป้ายแดงได้เลยพี่เหมียว
<laughs> ขาวผุดผ่อง
อ่า นี่นะคะ ออปชันของเขาก็คือไฟโปรเจคเตอร์นะคะ
อ่า
แล้วก็มีไฟ daylight ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่านี่
อือหือ
แล้วก็ข้างล่างก็จะมีไฟสปอตไลท์นี่เห็นไหม
อืม สปอตไลท์อยู่นี่นะคะ
แล้วกระจังหน้าเขานะคะ จะตกแต่งประดับด้วยสี
เป็นไงบ้าง
Hyper นี่นะคะพี่เหมียว
เออ
สี Hyper แล้ว
ไม่ใช่สีดำนะ ออกเทาๆใช่ปะ
ไม่ใช่ดำค่ะ ออกเทาออก Hyper นะคะ อ่า แล้วก็มีแบรนด์นี่ติดเลยนะคะ Ranger นะคะ
ใช่แล้ว
โอ้โหสายพันธุ์แก่งต้องแรน Ranger
ถูกต้องพร้อมลุยทุกสถานการณ์
เนาะ เหมาะสำหรับการลุยไปต่างจังหวัดนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ
ค่ะ
ไปได้ทุกทิศทุกทาง
ค่ะ
ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะทางพื้นเรียบพื้นขรุขระนะคะ ไปได้หมดเลยกับ Ford Ranger คันนี้
ไปได้หมด เลยใช่นะ
นะเครื่องคันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสองนะคะ
สอง
ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสองหก speed นะ
ใช่แล้ว
เออ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอืดนะคะ
ค่ะ
ขับนี่บอกเพื่อนเลยนะคะ ถ้าไปภาคอีสานก็ไปรอเลยนะ ที่สระบุรีขับตามไป
อืม
ปึ๊บเดียวนะคะถึงเลยนะบอกได้เลยกำลังขับเคลื่อนดีมากนะคะ
ใช่ อือหือ ใครๆก็ต้องใช้ Wildtrak
ใช่แล้ว เพราะ Wildtrak นี่คือชุดแต่งรอบคันเลยนะคะนี่เห็นไหมตัวแต่ง
ใช่ใช่ค่ะ
Wildtrak สเกิร์ตนะคะ นี่แล้ว
ถูกต้อง
แล้วพี่พี่เหมียวดูนะบันไดของเขานี่
อ่ะขึ้นเต๋าโชว์ไปดิกี่โล
อ่ะโชว์ โชว์การกระชากนี่นี่
<laughs> เต๋าโชว์ไปนี่เป็นไงดูการขยม
โห โยโย
ฮิ
<laughs> ไม่ใช่ละ
ว
<laughs> นะ
อ่ะไป
นะคะ มือเปิดกระจก มือเปิดนะคะครอบกระจกหรือว่าชุดแต่งรอบๆก็จะเป็นสี
ค่ะ อืม ใช่
Hyper นี่นะคะหมดเลยทั้งคันไม่ใช่สีดำนะคะ
Hyper หมดนะคะ
นี่เลยแม็กเขาก็เป็นแม็ก Hyper เหมือนกันพี่เหมียวแม็ก
อ่า
Hyper สี Hyper เงินนะคะ
ขอบเท่าไหร่เนี่ยเต๋า แม็กขอบเท่าไหร่
อ่ะ เดี๋ยวพา เดี๋ยวดูดูขอบสิบแปดพี่เหมียวนี่คือแม็กยางขอบสิบแปดนะคะแล้วก็ยางใหม่ด้วยพี่เหมียว
โอ้โห ใหม่มากนะคะ
อ๋อยางใหม่นะลูกค้าซื้อแบบจบเยอะทีเดียวเลย
ทีเดียวจบไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่งอืม
ใช่แล้วนะไม่ต้องเอาไปแล้วโอ้ฉันจะไปเปลี่ยนยางหรือจะอะไรนะคะคุณได้ยางใหม่สี่เส้นเลยเนาะมา
ค่ะ ไม่ต้อง จ้ะ อ่ะมา มาดูด้านหลังกันบ้างนะจ๊ะ
โอ้โหแบบ
มีฝาปิดด้วย
นี่เป็นฝาปิดพี่เหมียวเนื่องจากเจ้าของเดิมนี่คือรถบ้านแท้เลยนะพี่เหมียวนะ
อ๋ อ อืม
รถที่ซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยแล้วเจ้าของเขาไม่เคยใช้บรรทุกหนักเลยนะนี่เขาจะเป็นฝาครอบไว้สำหรับ
อ่า ฝาครอบนี่อ๋อปิดเนาะ
อ่าปิดไว้ใส่ของใช่แล้วพี่เหมียว
เวลาใส่ของอะไรลงไปเราสามารถที่จะปิดได้
อ่าไม่เกะกะ ไม่เกะกะ
ไม่โดนฝนด้วย
ใช่อึ๊บนี่รูดมา
นี่อ๋อ
ปรืด
เป็นไง เต๋าลง
ปรืด
เต๋าลงไปนั่งข้างในก่อนไหม เดี๋ยวพี่ปิด
ได้ได้เลยนะคะอ่ะนี่นะครอบไว้เวลาเราขึ้นทางด่วนเนาะของไม่ปลิวไม่สะบัดนะคะอันนี้คือ
เออ จ้ะ
standard ตัวนี้โอ้โหติดมานี่ไม่ใช่ถูกๆนะพี่เหมียว
อือฮึใช่
ต้องมีร่วมสี่ห้าหมื่นนะอย่างนี้นะ
แพงมากนะ ถ้าชุดแต่งตัวนี้
อ๋อแล้วถ้าเกิดเราไม่ครอบเราก็ดันฝาไปตรงนู้นแล้วก็เปิดนะคะโล่งๆเนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่า
โอ้ ดูรอยเห็นไหมรอยอาร์คเนี่ยเดิมหมด
รถเดิมๆนะคะนี่นะคะ รอยอาร์คเดิมรถไม่เคยอุบัติเหตุไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมรับประกันจากกฤษดากู๊ดคาร์ของเรา
ค่ะ อ่ะ ถูกต้อง ใช่สำหรับ Ford Ranger เครื่อง สองจุดสอง นะคะ สี่ ประตูตัวนี้ตัว Wildtrak Auto เอ่อ เกียร์แมนนวล
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปี สองพันสิบห้าอ่า
ค่ะนะคะความเป็น Wildtrak จริงๆนะคะภายในจะเป็นเบาะ
อ่า
สีเหลืองแดงเขาเรียกว่า
อือหือ
เหลืองแบบไหนอะเหลืองแบบชุดแต่งก็คือชุดแต่งเหลืองแบบส้มๆ
ออกส้มๆหน่อย อืม
ชุดแต่งของ Wildtrak เลยนะคะตัวนี้นะ
ค่ะ อันนี้ออกจากป้ายแดงเลยนะคะ
ใช่แล้วพี่เหมียว
พวกบงเบาะอะไรพวกนี้เบาะเดิมจากป้ายแดงเลย อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเต๋า present พวก option อะไรอย่างงี้ให้ดูหมด
เกียร์ธรรมดานะนี่เกียร์ธรรมดาหกเกียร์ตัวนี้นะคะขับดีมากนะคะขับสบายบอกเลยว่ายังไงก็ฟืดฟาดแน่นอนพี่เหมียวรุ่นนี้นะคะจะมีกล้องหลังนะคะก็คืออุปกรณ์
อืม ค่ะ อ่ะกล้องหลังเซ็นเซอร์
ใช่นะคะอุปกรณ์ครบ
พร้อมลุยทุกอย่าง
ค่ะ
นะคะ ส่วนข้างหลังก็จะมีเหมือนกันนะคะ ตัวชาร์จเหมือนข้างหน้า
อ่ะนะคะตัวชาร์จตัวชาร์จแบบ
นะคะ ไปเที่ยวกันหรือว่าอะไรนะข้างหลังก็กว้างเหมือนกันนะที่ชาร์จแบตข้างหลังก็มีไม่ต้องไปแย่งกันข้างหน้ากล้องมา
ค่ะ นะคะ
เดินมานี่มา <laughs> อ่า อันนี้ที่บอกไว้เมื่อกี้สามารถที่จะชาร์จตรงนี้ได้นะ เนี่ยค่ะ ชาร์จตรงนี้ได้หมดปงปลั๊กอะไรมีครบนะคะ อ่า อันนี้ที่วางแก้วนะคะสำหรับ Ford Ranger สองจุดสอง ตัวนี้บอกตัวว่าขายดีมากเลยในท้องตลาดนะ
ใช่ Ford Ranger นะคะเครื่อง สองจุดสอง Wildtrak ปี
ค่ะ
สองพันสิบห้า ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
บาท นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ปิดเลยนะครับ